สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดต ไอ้โชคดีอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วนะคะ ไอ้โชคดีมันน่าจะหิวอ่ะ เพราะป้อนนมมันไปตั้งแต่ตอน เจ็ดโมงนะคะ หิวไหม โชคดี โชคดีมันเป็นไวท์เฟสนะคะ เป็นเด็กกำพร้า แม่มันตายนะ มันก็ดูดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะทุกคน มันเป็นชูก้าที่ใจสู้มากนะคะ มันน่าจะหิวนมอ่ะ เดี๋ยวป้อนนมมันก่อนเนาะ การป้อนนมให้โชคดีนะคะ แล้วก็ต้องใช้สลิงป้อนแบบนี้นะคะ บางทีมันก็แอบไปกินในถ้วยอ่ะ แต่ว่าเราก็ต้องป้อนมันด้วยสลิงแบบนี้นะคะ มันจะได้กินแบบ ให้มันเพียงพอนะคะ เพราะว่า มันเป็นเด็กพิเศษนะคะ ก็จะป้อนทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ต่อครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันขาดนมแม่มันก็จะ โตช้ากว่าชูก้าปกตินะคะ แล้วก็เราก็ต้องหมั่นแบบกระตุ้นอึมันด้วยนะ กระตุ้นอึกระตุ้นฉี่อ่ะ เพราะตามธรรมชาติคือแม่มันจะเลียให้นะ แล้วก็เราก็ต้องกกไฟด้วยนะคะ เพื่อให้มันได้ความอบอุ่นเหมือน เหมือนเวลามันอยู่กับแม่มัน มันก็จะได้ความอบอุ่นจากแม่นะคะ คือตื่นเช้ามานี่ก็ต้องมามาเปิดกรงดูมันก่อนเลย แล้วก็ต้องดูแบบยังไงอะ ดู ดูสภาพของมันด้วยนะคะ ดูแบบจะพูดยังไงอะ มันน่าจะอิ่มแล้ว มันกินไปรอบนึงมันอิ่ม เพราะท้องมันยังยังป่องอยู่เลย เดี๋ยวให้มันพักสัก สองนาที แล้วค่อยป้อนอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ต้องหมั่นสังเกตแล้วนะคะว่า ตัวมันเย็นไหมนะคะ หรือว่าตัวมันเหี่ยวไหมนะคะ เพราะว่ามันเป็น เด็กพิเศษที่ต้องดูแลเอาใจใส่มากกว่าชูก้าปกตินะคะ ชูก้าปกติเราก็จะป้อนนมแค่ สี่ชั่วโมงครั้ง หกชั่วโมงครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ไอ้โชคดีนี้คือมันแบบ มันไม่ปกติ มันน่าจะอิ่มแล้วแหละทุกคน มันสู้นะ วันนี้ก็วันที่สี่แล้วที่แม่มันตายนะทุกคนนะ แต่ดูมันก็ยังแบบมันสู้อะ แต่ว่าต้องให้มันนอนผ้าอุ่นๆ ให้นอนในผ้าอุ่นๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยให้มันนอนดีกว่า เดี๋ยวอีกสามชั่วโมงค่อยมาป้อนนมมัน คลิปนี้ก็เป็นคลิปเมื่อวานนะคะ ที่มันแอบออกมากินกล้วยของพี่ๆนะคะ แอบออกมาแทะกล้วยของพี่ๆเขานะคะ เหมือนเอเลี่ยนน้อยเลย แอบมาแทะกล้วยพี่ๆเขานะคะ พี่ๆก็นอนอยู่ อันนี้ อันนี้เป็นโมเสอิผู้นะคะ ตัวนี้ยังว่างอยู่นะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ โมเสอิผู้นะคะ เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะคะ โมเสอิผู้สีขาว สีสวยค่ะ หน้าหวานๆนะคะ เป็นเพศผู้ อายุสองเดือนครึ่งนะคะ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย ค่ะ ปรับท้องด้วยนมโคโค่แคทนะคะ น้องก็สามารถ กินนมจากถ้วยได้บ้างนะคะ แล้วก็สามารถแทะกล้วยน้ำว้าสุกได้นะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะ เพิ่งส่งเจ้าของใหม่ไปนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่โมเสอิผู้ตัวนี้นะคะ ราคา สามพันห้าร้อย นะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะ